ใช่ค่ะวันนี้ก็กว่าจะได้แต่ละแต้มก็คือแบบลำบากมาก แต่ว่าวันนี้เราก็แก้เกมมาทันเวลาพอดีค่ะ คือเราเล่นบอลผสมเขาบล็อกบอลผสมไม่ค่อยดีนะคะ
อ่า หนูแล้วครับเป็นไงบ้างลูกวันนี้เกม
ค่ะก็ วันนี้เป็นเกมที่สนุกสนานอีกเกมหนึ่งนะคะ เพราะว่า เขาก็ทำการบ้านเรามาดีเหมือนกัน แล้วก็เราก็สามารถ แก้เกมในสถานการณ์ที่ยากยากลำบาก แล้วก็พลิกกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ
ไม่แต่วันนี้ดูเหมือนเกมกับ ทาบี้แครอสองคนนี้เราบล็อกเขาได้เขาทำคะแนนได้น้อยกว่าที่เราคิดเยอะ อันนี้เป็นสูตรเราเลยไหมครับที่เราแบบ จับเขาเลยวันนี้
จริงๆแล้วเราก็ต้องจับเขาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาคือตัวทำคะแนนหลักของทีมเขาค่ะ เราก็ต้องดูเขาเป็นพิเศษเลยค่ะ เราก็ต้องบล็อกเขาให้ได้สักแต้ม
วันนี้ผู้เป็นไงบ้างหัวหน้าทีมเพราะวันนี้จริงๆแล้ว เราเล่นดีมากๆแล้วเอาเขาอยู่เลยนะ
อุ้ยจริง ๆ มันมากอะมันมากในสนามก็คือแบบมันมากแล้วเขาก็โอ้เขาก็สู้เราสุดนะเขาก็แบบหืมไม่ได้เลยนะเขาก็ไม่ได้เลยนะ
ใช่
แต่พวกเธอก็สู้เขาแบบว่าพลิกตำราสูตรบอลแบบทับหน้าทับหลังหลอกซ้ายหลอกขวามาตลอด ใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องรอเขาเพราะว่าเขาว่าแบบจ้องเราตลอดเลยอะเขาก็จ้องเราเขาก็จ้องกินเรา เราก็กินเขาต่างคนต่างกิน อย่างเห็นได้ชัดเลยสั้นมาสั้นกลับเห็นไหมเขาก็ลุกเราสุดฤทธิ์เหมือนกัน
แต่วันนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเกมหนึ่งที่แม้ว่าเราจะแพ้แต่ว่าโอ้โหพอเขาจะได้คะแนนเรานี่เราก็เหนียวเนอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเวลาเด็กสองคนที่รับตลอดเลยเวลาอยู่แดนหลัง
ก็สนุกดีค่ะ มันก็ <laughs> สนุกดีเหมือนแบบมันโดนยิงอะอะไรประมาณนั้นก็
แบบยิงมาเลยฉันพร้อมรับอยู่นะอะไรเงี้ย
ใช่ ฉันพร้อมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกค่ะสนุก
จริงๆบอลบราซิลไม่ได้แรงอย่างที่หลายๆคนคิดถูกไหมถ้าเทียบกับ
อืม
ประเทศอื่นที่เราเคยโดนมา
อืมก็แรงแรง
หรือแรง
ไม่ไม่เลย
แรงอยู่นะคะ
แรงเหรอ
แรงแรงแรง
แรงบราซิลมันแรงนะ
อ๋อมันแรง
เร็วแล้วก็แรงด้วยค่ะ
ใช่
ถ้าคือโดนเต็มๆก็แรงอะค่ะ
อ่า
ใช่
แต่มีหลายลูกที่บีมก็ฟาดเขานะคะวันนี้
ใช่ค่ะคือฟาดได้ต้องฟาดแล้วค่ะจังหวะนี้
เราเห็นบอลบางลูกเราก็ตีทัดออกเลยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีบล็อกมันมาสี่มืออย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ใช้สมองนิดนึง
จีเนียสฉลาดนิดนึง
ค่ะ
กับเกมนัดหน้าพรุ่งนี้ยังไงคะ
พรุ่งนี้เราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะแล้วก็เราจะเล่นแบบอย่างมีความสุขแบบที่โค้ชด่วนอาจารย์ด่วนพูดตลอดว่าเล่นยังไงก็ได้ให้มีความสุขพรุ่งนี้เราก็จะเล่นด้วยความสุขค่ะ
อย่างวันนี้เราก็จะเห็นรอยยิ้มตลอดเกมเนาะสี่เซต
ใช่ค่ะแล้วก็ อาจจะมีบางจังหวะช่วงแรกๆยังไม่ smiley เท่าไหร่เพราะว่ากำลังดูอยู่ว่าเราจะเจาะเขาตรงไหนพอเราเจาะเขาได้ปุ๊บเท่านั้นแหละทุกคนก็เห็นรอยยิ้มเพราะว่าเขาก็ตีเราไม่ตายเหมือนกันเราก็ตีเขาไม่ตายเหมือนกันแต่พอหน้าตาข่ายเรามีจังหวะ ขึงหน้าใส่กันนะแต่จริงๆแล้วคือพอได้แต้มปุ๊บโอ๊ยดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้เกมที่อาจารย์ด่วนแนะนำมาติวเรามาเลยว่าต้องเล่นแบบนี้เนี่ยสำเร็จไหม
สำเร็จ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
สำเร็จก็คืออย่างที่ทุกคนอยากเห็นเนาะแบบเอ้ยบอลสั้นเยอะหน่อยบอลทับบอลแทรกเยอะหน่อยวันนี้ก็จัดไปทุกหน้าเลยทุกหน้าเลยทุกกระบวนท่าเลยคือ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็น สามเม็ดไหลหลังซ้อนไหลหลังอะไรอย่างเงี้ยก็คือจัดมาให้หมดแล้ว
ถ้าตี basic คือไม่ได้เงินเอ้ยไม่ได้เงินไม่ได้แต้มไม่ได้กิน
ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้กิน
อุ้ย
มีเดิมพันเปล่ามีเดิมพัน
เออ
มันก็ต้องมีบ้าง
วันนี้ใครให้โบนัสพิเศษมั้งคะ
คุณหมอ
คุณหมอ
วันนี้เป็นคุณหมอค่ะคุณ
หมอ
คุณหมอ
หมอประจำทีม
คุณหมอว่าไงบ้าง
ใช่
คุณหมอบอกว่าใครเสิร์ฟ
บล็อก
ace ใครบล็อกได้ลูกละ200
โอ้โห
ลูกละ200 ทุกคนแบบ
เยอะอยู่นะ
เยอะนะใช่
ทุ่มเทมากวันเนี้ย
คือมาเลยถึง
วันนี้แขนแข็งแรงเป็นพิเศษเลยวันนี้
ขนาดพรพันธ์อะ ใช่พรพันธ์ไม่บล็อกไม่ถึงยังต้องเอาอ่ะต้องเอาอ่ะต้องบล็อกให้ถึงอะมีทัดบ้างแหละนิดนึงน่าจะได้50
วันนี้คนดูค่อนข้างเยอะถ่ายทอดด้วยแล้วก็กำลังใจในโซเชียลก็แรงมากอ่ะให้แต่ละคนพูดถึงกำลังใจแล้วขอบคุณคนที่เชียร์หน่อยเอาเริ่มจากกูก่อน
บาท ค่ะก็สำหรับชมพู่นะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะเป็นตัวแทนน้องๆขอบคุณแล้วก็ ดีใจที่ได้มอบความสุขให้คนไทยนะคะ
ค่ะบีมก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะคะที่ยังติดตามแล้วก็เชียร์เราตลอดนะคะพรุ่งนี้ก็เหลืออีกแมตช์หนึ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปค่ะ
ค่ะพวกเราก็จะทำเต็มที่นะคะจะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนค่ะรอชมกันเลยค่ะ
อ่ะขอท่าน่ารักคนละหนึ่งท่าอ่ะพร้อมกันเลย เอามาขึ้นอ่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ที่เราโตมาก
อ่ะแล้วแก้ว